ข้าวแสนดี ดีดีดี หุงง่ายๆ ใส่น้ำคงที่ นุ่มกำลังดี ดีดีดี หุงง่ายๆ ใส่น้ำคงที่ อิ่มอร่อยกำลังดี
ว่าจะแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะฮะสวัสดีคนที่อยู่ในแกนไลน์และหนูนิวเวอร์ทุกท่านเลยนะครับก็อยู่ผมซินะจากช่องโมคุมะ Channel นะครับเราอยู่กันในกาวพีชนะฮะ map วันพีชสุดกาวที่ยังหลงเหลืออยู่แค่ map เดียวตอนนี้ก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดูใหม่ๆเนาะ แหมมาอุ้ยเนี่ยตรงจังหวะพอดีพูดเปิดคลิปเสร็จปุ๊บมาเลยอัปเดตล็อกเวอร์ชัน0.23 เพิ่มภาษาไทยก่อนเลยนี่เลยเขาบอกว่าเพิ่มผลโมจิเข้ามาเพิ่มผลทหาร อะไรก็ไม่รู้เอ้าแล้วเพิ่มมาทำไมเพิ่มอาวุธดาบคู่ฮะแล้วมันคือดาบของคิริโตะใช่ไหมแล้วก็ดาบคู่แล้วก็เคียวอีเวนต์ใหม่ฮะเพิ่มเกาะใหม่ปรับเลเวลตันเป็น 5,000 นะครับเพิ่มบอสอีเวนต์เพิ่ม drop ดาบนะครับเพิ่มเรือเป็ดนะฮะเพิ่ม damage ของบิสโตทูโยรุเล็กน้อย <coughs> โอเคนะกูเพิ่งกินน้ำมาโทษทีเพิ่ม damage ผลสัตว์เล็กน้อยแก้ bug ผลน้ำแข็งเดินบนน้ำไม่ได้โอเคประมาณนี้ฮะวันนี้ผมไปเรียกนี่เลยครับผมนะสี่จักรพรรดินะครับนี่ หนวดขาวเป็นไงหน้าตาหล่อเท่จริงๆเลยนะครับก็วันนี้เราได้ ID จากน้องใน Discord เหมือนเดิมนะฮะเขาเล่นโหดอยู่แล้วแป๊บเดียวดูดินะเขาบอกเลเวลตัน 5,000 ใช่ไหมมันก็จะเลเวลตัน 5,000 แล้วนะ มันก็เล่นโหดเกินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะหิมะครับเกาะนี้ที่เราแบบ เคยมาป้วนเปี้ยนตบไอโยรุนะฮะเดี๋ยวมาดูอัปเดตกันเลยดีกว่านะอย่าพูดพลาดทางเพลงนะทุกคนนะมาดูกันอันนี้ข่าวว่ามีเกาะใหม่ใช่ไหม อันไหนคือเกาะใหม่วะตรงนั้นไม่ใช่นั้นคือที่ตบบอสแซน เกาะใหม่งั้นหรือประเด็นคือหน้าตาเกาะแม่งก็คล้ายกันไปหมดเลยว่าน่าเป็นตรงนั้นแน่เลยทุกคนนั่นน่ะไอ้สามเหลี่ยมเมอร์มิดาไม่ใช่นะครับสี่เหลี่ยมต่อกันอะผลปีศาจใหม่ก็จะมีผลโมจิกับผลอะไรนะเอาผลทหารใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันคือที่อะไรตรงเนี้ยว่านี่เป็นที่ตีบอสอีกแน่เลยทุกคนตีบอสแน่ๆดูจากทรงแล้ว กูมาเสียเที่ยวอีกแล้วปะเนี่ยนะมาแล้วไม่เกิดอะไรนะครับเซิร์ฟวีนะผมว่าบอสน่าจะเกิดแบบระดับ นะ10 นาที20 นาทีแน่ๆงั้นเราก็ไปเกาะอื่นก่อนดีกว่าเกาะนี้บอสยังไม่เกิดแต่เดี๋ยวก่อนเรามาดูกันก่อนว่ามีของใหม่อะไรมาบ้างกับนี่เลย Duo Sword นะทุกคน นี่นะฮะนี่คือดาบคิริโตะกับดาบของอาซึนะนะฮะในตอน SAO ภาคแรกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันพีซวะ ไม่น่าเกี่ยวช่างมันเถอะเพราะมันกาวพีซยังไงล่ะ ฟันฮะปังเปล่งนี่ฟันยังไงให้ขาชิดกันมึงดู นี่แหละฮะของแท้นะฮะกด E นี่เป็นการ slash ดาบออกไปฮะกด R slash ดาบอีกแล้วกดมีอะไรอีกบ้าง F โอ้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  Starburst Stream เมื่อกี้ นี่ไม่ใช่แล้วนี่มันฮาคิราชัน <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ไปตบบอสเดี๋ยวรอสักครู่ไปก่อนโอเคทุกคนตอนนี้เหมือนผมจะอยู่ที่เกาะใหม่แล้วเว้ยเฮ้ยคิวนุบนุบน่ารักเหรอน่ารักส้นตีนเลยมันดูมันจะมาตบกูนะฮะโอ้ใจเย็นครับพี่โอ้ยผมไม่ได้ดังขนาดนั้นเห็นกูเป็นหนวดขาวนิดหน่อยแล้วไม่จะวิ่งมาขอลายเซ็นเดี๋ยวเรามาดู Duo Sword กันก่อนทุกคน Duo Sword นะนี่มาฟันแม่งโอ้โห damage ยังแรง นะฮะก็อาวุธนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามันจะ drop จากบอสที่ถือดาบคิริโตะใช่ไหมดาบดำเนี่ยดาบดำคิริโตะตัวนี้เลยอะไรมึงก็ฟันกูเหรอเข้ามาดิครับ slash Starburst Stream บอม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 ก็มาดิครับเหมือนมึงกูกลัวมึงอะ sorry แม่งเอ้ยตบกูทีเดียวแม่งตายยังหมา แม่งมันดาบเดียวกูสองดาบยังสู้มันไม่ได้ Starburst Stream จ้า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  เป็นไงล่ะนะฮะ นั่นแหละฮะดาบดำ <laughs> ดาบดำ drop จากไอ้บ่าวนั่นแหละเมื่อกี้นะทุกคนนะมันมีโอกาส drop อยู่ที่ น่าจะ 3% นะตามที่น้องคนนี้เขาบอกมานะเจ้าของไอดีบอกมาเขาบอกว่ามัน drop 3% ต่อมานะครับสำหรับใครที่ได้ดาบดำมาแล้วนะ เราก็สามารถไป ซื้อนะครับดาบของอาสึนะได้ในถ้ำนะเขาบอกว่าซื้อในถ้ำถ้ำไหนวะถ้ำนี้บอกว่าเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ซื้อตรงนี้นะซึ่งทุกคนต้องมีดาบดำก่อนนะครับถึงจะมาซื้อได้เขาบอกว่าสนนราคาอยู่ที่50ล้านเบลีนะฮะ โอเคนะนี่แหละครับวิธีการหาดาบคู่นะทุกคนนะมันก็จะ craft มาให้เป็นดาบคู่แบบนี้เลยนะครับ Starburst Stream ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่เอฟเฟกต์สวยนะมาดิครับก็มาดิครับ สามตัวเลยปะล่ะ นี่ตบทีสะใจชิบหายเลยดาบบ้านี่ต่อไปนะฮะก็เป็นเคียวนะฮะนี่เลยอู้ที่เว้ยนี่โมเดลแม่งที่มาเคียวอันนี้เรียกมันว่าเคียวม่วงจากนรกละกันนะครับ น้องก็บอกว่าเคียวนี้มีโอกาส drop จากน่าจะเป็นบอสเคียวหรืออะไรสักอย่างที่เกาะใหม่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาะใหม่มันมีกี่เกาะซึ่งก็บอกว่าโอกาส drop เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 20% มันเป็นบอสตัวใหม่นะทุกคนนะน่าจะรอเกิดประมาณ20นาทีแต่ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนก็ช่างมันเถอะนะฮะ <laughs> กูฆ่าดีแหละโอ้แต่เคียวมันโกงมากเลยว่ะมันโคตรโกงเลยดูดิ damage แม่งโหด นะเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่ากด E ไอ้ยามาแฮปอุ้ย มันการ slash ออกไปนะหมุนด้วยเอฟเฟกต์อะกด R ดิโอ้โหโอ้โหกูชอบมากเลยกด F กด F มีไหมกด T โอ้โห โอ้เย่ หล่อเท่จริงเลยหนวดขาวกูน้ำไม่ต้องใช้แหละบีเซนโตน่ะ <laughs> ใช้ไอ้นี่ดีกว่า เคียวจากนรก แม่งเท่กว่าเยอะเลยหนวดขาว หนวดขาวเก๊เนี่ยทุกคนเคียวแม่งโกงว่ะโกงจัดเลยทุกคนนี่แหละฮะเขาบอกว่าบอสมันเกิดเกาะใหม่ใน20นาทีผมคิดว่าน่าจะเกิดตรงนั้นนะน่ะไอ สามชั้นเมอร์มิวด้าตรงนั้นนะฮะทุกคน แต่ต้องรอ20 นาทีอะไม่ไหวไม่ไหวนะฮะใครมีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าคุณนั้นมีเคียวแล้วหรือยังนะฮะเคียวสุดหล่อเท่นี้โอเคต่อไปนะฮะเรามารีวิวผลใหม่กันดีกว่าผลใหม่นะผลใหม่เขาบอกว่ามี2ผลก็คือผลโมจิแล้วก็ผลทหารซึ่งน้องก็ใช้ผลโมจิอยู่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าฮะ skill E เลยแล้วกัน E ปุ๊บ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  ให้มึงโกงจังเฮ้ยมึงใช้ได้จนกว่าแบบ stamina จะหมดเลยเหรอ มึงก็โกงไป โอ้ยนะฮะโฮล่าของผลโมจินี่มัน โหดเกินถ้าใช้กับบอสนะ บอสมึงตายปั๊บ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 โอ้โดนรัวๆโอ้กูว่า stamina กูถ้าเต็มหลอดนะน่าจะชุดเดียวเจ๊งบงแน่นอนงั้นต่อไป skill R กันดีกว่า skill R พังเข้าไปโอ้ยเป็นหมัดคู่นะทุกคน กดค้างได้ป่าวะเดี๋ยวมาดูกันนะ skill R กดค้างได้หรือเปล่าถ้ากดค้างได้เนี่ยโอ้โหโกงเลยนะโอเคไม่ได้ฮะทีเดียวทีเดียวเท่านั้นต่อไป skill F ฮะทุกคน เป็นโดนัทสามารถวิ่งบนน้ำได้ด้วย มึงก็จะโกงเกินไปละนะครับ เอาไว้แง้นๆนะฮะเด็กแง้นไปเกาะอื่นๆได้นั่นเอง เป็นผลที่สะดวกดีเว้ยแต่กูชอบโคล่ามากกว่านะครับโคล่าของมันเนี่ยมันโกงมากเลยโอเคนะฮะสำหรับผลโมจิก็น่าจะมีแค่นั้นนะครับนะงั้นก็กูก็ถูหวดก่อนเลยแล้วกัน บอสนางูบอสนางูมาดีก็มาดีนี่ไม่ต้องถึงมือคิริโตะเอ้ยคิริโตะโอเคตาย นะฮะ เกือบไปแล้วกู เกือบเดี้ยงแล้วโอเคนะฮะสำหรับผลโมจิก็มีประมาณนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มผลต่อก่อนแล้วกันนะเราต้องเอาผลทหารมารีวิวกันต่อไปเลยนะครับแต่ โอ้ stamina หมด what the heck โอเคไม่เป็นไรเราเดินทางด้วยการ dash ไปก็ได้ฉันมาแล้วฉันมาแล้วนะ ได้เวลาสุ่มผลใหม่กันแล้วน้องๆผลทหารผลทหารน้องเขามีตังค์เยอะทุกคนนะดูตังค์น้องเขาน้องเขาบอกว่าช่วยโชว์ตังค์ให้ดูหน่อยนี่เลยนะครับ50,000 ล้านนะครับได้ผลอะไรวะเนี่ยสติงโอ้ ไอ้ทุกคนเฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ยทำไมมันได้ง่ายจังวะ <laughs> ได้มาแล้วผลทหารไหนมาดูดินะมึงจะโกงขนาดไหนกันเชียววะ ไหน skill E ดู skill E ดิ skill E เพี้ยวอุ้ย ผลทหาร ทำงานทุกเม็ดนะฮะยิงโอ้โหชักปืนออกมายิงเลยเหรอ เดี๋ยวนะผลนี่มันไม่มีอยู่ในวันพีนะทุกคนนะไม่มีจริงนะโอ้โหวางระเบิดนะฮะ เปลี่ยนเป็นผลอาวุธสงครามดีกว่านะว่าชื่อนี้น่าจะเท่กว่าอ๋อน่าจะเป็นยิงบาซูก้ามะ ผลอาวุธสงคราม skill F มา skill F มีไหม ไม่มีวะทุกคน นี่ skill T โอ้ RPG จริงด้วยนะ ทุกคนเหมือนบอสมันจะเกิดหรือเปล่าวะน่ะมันคือบอสอะไรวะฮะ บอสเกิดไหนๆก็บอสเกิดแล้วเนาะไหนกูก็ลองเลยแล้วกัน <laughs> ขอลองหน่อยแล้วกันนะสงครามโลกนี่มันจะโอ้ยโอ้โหมาถึงก็ warp ใส่กูเลยยิงนี่เลยกูยิงนี่วางระเบิดตุ้มยิงบาซูก้าบาซูก้ายางยืดยิงนี่ไงเป็นไง ก็มาดิครับเหมือนหล่อเหมือนกูกลัวนี่ระเบิดโดนระเบิดกูไปนี่ RPG ก็เอากันไปยิงแม่งเลยโอ้ยแม่งโคตรช้าเลยว่ะนะฮะเคียวมรณะไปก่อนแล้วกันป้างกันไปหวดหวดหวดนี่จ้วงจ้วงจ้วงก็มาดิครับเหมือนหล่อ ยิงยิงแล้วก็ระเบิดยิงแล้วก็ยิงยิงระเบิดอุ้ย combo นี่มันอะไรกันมันจะมาพับพับพับพ่วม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 แมบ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 ตามด้วยยิงยิงส่งท้ายยิงส่งท้ายแล้วก็ระเบิดตู้มเกิดเป็นโกโก้คัน นี่แหละฮะอัปเดตล่าสุดนะครับจริงๆมันจะมี game pass เคียวกับเรือเป็ดด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าโอเคนะทุกคนคะนี่ game pass ใหม่ครับผมเราสามารถซื้อเคียวได้ด้วยนะ สำหรับคนที่แบบ เขาเรียกอะไรขี้เกียจฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับอย่างผมขี้เกียจฟาร์มกูขี้เกียจโอกาส drop อะไรพวกนั้นไม่ต้องจ่ายด้วย Robux ไปเลยซื้อไปเลยแล้วก็เรือเป็ดนะสุดน่ารัก <laughs> แต่ละอันนอนี่ทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมนี่รหัสผมเลเวล100กว่าเองแต่กูมีเคียวสุดเทพเป็นไงล่ะแฮ่นะฮะแค่นี้กูก็เทพแล้วไม่ต้องมีโอกาส drop อะไรเลยแล้วก็เรือกูนี่เลยดัก game pass นะฮะ นี่เรือเป็ดสุดเท่ ทำไมมันเท่อย่างวะเฮ้ยไหนดูดินี่ว้าวแต่มันน่ารักจังเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับกาวพีชนะเจอกันอัปเดตหน้าหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกกันได้นะไปละนะครับ <laughs> กูว่าเอาเรือขึ้นบกดีไหมเนี่ย น่ารักจังเลย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป